ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านอ่ะก็วันนี้ผมเอาน้ำเข้าแล้วเนาะไปสองครั้งนี่ครั้งที่สองเนาะนี่ก็ผ่านกองนะครับ ผ่านกองผ้าขาวอย่างนี้เนาะก็ วันนี้จะไปทำกกครับนะครับทำกกแล้วก็จะเอาเกลือหรือน้ำเค็มเนี่ยใส่นะครับสองอย่างเนาะแต่ว่า กากน้ำปลาอยู่ไกลๆนู่นเนาะผมใส่มาแล้วนะครับ FC เนาะผมใส่มาแล้วนะครับ ก็ ทำน้ำไว้วันสองวันแล้วนะครับ วันนี้ก็จะสาดกากน้ำปลาลงมาอีกสัก500-600 โลเนาะประมาณนี้นะครับ ก็จะไป ทำกกนะครับทำกก ออกกุ้งนะครับออกซิเจนเนาะออกกุ้งแล้วก็เตรียมลงกุ้งขาวนะครับ ระหว่างนี้ก็จะ ไปทำกกก่อนนะ FC ท่านก็ไปด้วยกันเลยนะครับ มาผมเตรียมอุปกรณ์มานะ FC นะเป็นวงออกนี่เนาะ เป็นเหล็กวงออกอันนี้จะออกเดือดนะครับไม่ได้ออกตีน้ำนะครับคูโบต้าเนี่ยจะออกตีน้ำเนาะตีน้ำวนอันนี้จะออกเดือด แบบใช้ออกซิเจนผุดขึ้นมาจากในน้ำเนาะสองวงนี้นะครับเนี่ยวง24 นิ้วเนี่ยนะครับเนาะแล้วก็ผ่านท่อ PVC อันนี้ต่อลงไปเนาะนะครับ เอาอันเนี้ย ไปปักอยู่กลางน้ำเนาะ2จุดนะครับแล้วก็ใช้เครื่อง Honda ที่ผมออกกุ้งเนี่ยทุกวันเนี่ยเดือดเนาะ มาเป็นออกเนาะแล้วก็อ่ะอันนี้เป็น ผ้าของเก่านะ FC นะเนี่ยนะครับผมเหยียบจมดินเอาไว้เนาะเป็นผ้าสีเขียว ผมเหยียบจมดินเอาไว้จมเลนเอาไว้เนาะเนี่ยนะครับเอานี่เอาน้ำเข้าพอแล้วนะครับนู่นนะครับ ท่อผมอยู่นู่นนะครับอย่างที่ผมถ่ายมาเนาะ อยู่ไกลๆนู่นนะครับ นู่นเนาะนู่น ก็น้ำจะเอาแค่นี้นะครับตรงนี้เป็นกองกากน้ำปลานะ FC นะตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงปลายมือผมเนี่ยตรงนี้นะครับเป็นกองกากน้ำปลานะครับแล้วก็ จะเอาผ้าขึ้นมามัดก่อนนะ FC นะเอาผ้าขึ้นมามัดเนาะมัดก่อนนะครับแล้วก็เอา วงกลมกับแป๊บอันเนี้ยเนาะไอ้แป๊บ ท่อสายไฟสีเหลืองเนี่ย ต่อมาตรงนี้ต่อมาตรงนี้เนาะไว้ออกตรงนี้นะครับเครื่องออกอยู่ตรงนี้นะไปออกตอนกลางคืนนะครับกลางวันก็อาจจะปิดบ้างเนาะนะครับ จะอนุบาลกุ้งขาวก่อนสัก6 หรือ 8 หมื่นตรงนี้เนาะนะครับจะปล่อยกุ้งขาวก่อนนะ FC นะทุกท่านนะครับ ก็ปล่อยกุ้งขาวเป็นแม่นอกไปก่อนเพราะว่าระยะเวลามันนานนะบ่อลุงน้อยยังไม่ได้ขึ้นนะครับ FC ผมยังไม่ได้ขึ้นนะครับเดี๋ยวก็ มาทำกกกันต่อเลยนะครับเอาผ้าขึ้นมามัดก่อนนะครับ เดี๋ยวผ้าขึ้นมัดก่อนเนาะแล้วก็เอาวงนี้ลงไปปักนะ มา FC ตรงนี้นะครับผมจะ มัดผ้ามาครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ มัดมาครึ่งหนึ่งแล้วนะครับให้เห็นสักครึ่งหนึ่งเนาะนะครับ ก็จะใช้ปอเงี้ยเนาะปอฟางเนี่ยมัดไปเรื่อยๆนะครับ ใช้ปอฟางเนี่ยมัดไปเรื่อยๆ ใกล้เสร็จแล้ว เหลือนิดหน่อย เป็นผ้าแบบนี้เนาะ FC ทุกท่านครับ ที่ผมมัดมันจะเป็นผ้าแบบนี้ มัดพันใส่กับ เสาไม้ไผ่นะ จะประมาณนี้ แดง มัดผ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะมา ปักไม้อันนี้นะครับไม้ออกอันนี้นะครับ ต่อไปผมจะ มัดอันนี้นะวงอันนี้ออกนะครับ เอาทีละอันก่อนเนาะครับ อันนี้เป็นวงออกกุ้งนะ FC ทุกท่านนะครับ จะไว้ประมาณนี้ สายก็จะต่อมาที่ PVC นะครับ PVC ที่อยู่ข้างบนนี่เนาะเพราะว่าบางทีอาจจะสั้นครับ นี่ต่อมาที่ PVC อันนี้ เครื่องออกนะเนี่ยนะครับ อย่างนี้เนาะไปเสียบกับเครื่องออกนะครับ เพื่อเอาลมมาใช้นะครับ ต่อไปก็เป็น ต่อไปเป็นอันนี้นะครับ สายยางก็ ต่อมาเหมือนกันเนาะ ใช้ สายออกสองหัวนะครับ มาเสียบกับอันนี้ เรียบร้อยต่อไปก็เป็นเกลือนะ FC ท่านนะเอาเกลือมาลงหรือเอาน้ำเค็มมาใส่นะครับ ครบแล้ว FC เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ที่หลักเนี่ยคือเป็นวงที่ให้ออกซิเจนนะครับอันนู้นก็เป็นวงเนาะผ้าผูกเรียบร้อยนะครับ เนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการเอาเกลือหรือเอา น้ำเค็มมาใส่นะครับ เรียบร้อยนะครับ หนึ่งขั้นตอน ต่อไปก็เอาเกลือหรือเอาน้ำเค็มมาใส่นะครับ ว่าจะเกลือก็ประมาณสัก 3-4 กระสอบหรือ5 กระสอบประมาณนี้นะครับ ถึงจะปล่อยกุ้งได้เนาะอันนี้เป็นน้ำจืดสนิทนะครับ คือปล่อยกุ้งไปที่ตายเลยไม่มีความเค็มนะครับ ก็กุ้งก็ จะตายนะครับ เรียบร้อยวันนี้ ที่บ้านผมนี่น้ำก่อยขึ้นไม่ถึงนะครับ เวลาปล่อยต้องเอาน้ำเค็มหรือว่าเอาเกลือมาใส่นะครับ กุ้งอย่างนี้เนาะงั้นไม่ติดนะครับ กุ้งไม่ติดแน่นอนนะครับ ก็ นี่คือกระบวนการแรกก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวซื้อเกลือกับ น้ำเค็มมาใส่เนาะดูว่าจะใส่อะไรนะครับ มาถึงขั้นตอนการออกกุ้งบ้างเนาะผมใช้เครื่องออกฮอนด้าอย่างนี้นะที่ใช้ออกกำกามเนาะ มา ออกแบบนี้นะครับก็นี่เรียกออกเดือดนะครับไม่ได้ออกตีน้ำนะครับเนี่ยนะครับ อันนี้คือออกเดือดนะ FC ทุกท่านนะครับเนี่ยคือน้ำจะเดือดแบบนี้เนาะเนี่ยจะเดือดแบบนี้ คือถ้าออกตีน้ำจะใช้เครื่องคูโบต้าหรือใช้มอเตอร์ตีน้ำให้มันหมุนวนเนาะ แต่ว่า ผมจะใช้ออกเดือดแทนเนาะก็ไม่ต่างกันนะครับ FC ทุกท่านนะครับก็คล้ายๆกันนะครับ ผมจะใช้ออกเดือดเนี่ยแทน ก็จะเดือดแบบนี้เนาะเนี่ยมันจะเดือดแค่แบบนี้ให้มันมีอากาศให้น้ำมันไหวไหวไว้เนาะนะครับก็ เนี่ยครับผมจะเอาไว้แบบนี้อาจจะ2หัว3หัวก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่ถ้ามันไม่พอหรือ เครื่องตัวนี้มันโหลดมากก็ อาจจะติดอีกหัวหนึ่งเป็น3หัวก็ได้เนาะก็เป็นไปได้นะครับแล้วก็เอาหัวนั้นออกไปนู่นเอาหัวนี่ออกมาไว้นี่หัวใหม่ไว้นี่เนาะนะครับก็ จะประมาณนี้นะ FC ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเอากุ้งมารองน้ำนะ FC ทุกท่านนะครับจะเอากุ้งมารองน้ำเดี๋ยวนี้นะครับ ก็ มาดูครับว่าผมจะรองน้ำผ่านไหมถ้าผ่านแล้วตอนเย็นผมจะไปเอาลูกกุ้งนะครับ ก็เครื่องนี้ผมจอดไว้นานนะครับผมติดเครื่องมานี่ กว่าจะทำติดนี่ก็ครึ่งชั่วโมงกว่านะครับคือด้วยเครื่องมันไม่ได้ติดนานมา 2-3 ปีเนาะเนี่ยเครื่องตัวนี้นะครับผมมีอยู่ 5-6 ตัวเนาะ ไม่ได้ติดนานแล้วมันไม่ติดนะ FC ท่านนะครับไอ้เครื่องนี้นะครับไอ้เครื่องเบนซินนี่ถ้าไม่ติดนี่ยากเหมือนกันนะครับน้ำมันไม่ลงมั่งน้ำมันติดมั่งกองติดมั่งเร่งไม่ออกมั่งนะครับต้องเอาน้ำมันเบนซินล่อเนาะนะครับ อ่ะก็เหมือนเครื่องจะโหลดมากเดี๋ยวผมก็จะเอาอีกหัวนึงมาใส่ตรงนี้เอาหัวนี้ไปไว้นู่นเนาะนะครับอ่ะเดี๋ยวผมไปเอาลูกกุ้งก่อนวันนี้นะครับ มาเอากุ้ง <laughs> กุ้งรองน้ำก็เอาไปปล่อยเลยเนาะเหมือนกัน
นี่แหละติดเยอะ
เดี๋ยวดูตัวประมาณนี้เนาะตัวเล็กๆนะครับ อันนี้เบอร์อะไรเจ๊กุ้งเบอร์อะไร เบอร์ 3นะโอเค
นี่เบอร์ 3
ครับ
43 ถุง
มา FC นะครับก็มาถึงบ้านเรียบร้อยนะครับจอดที่กระต๊อบเรียบร้อยก็จะเอาใส่ หลอดเขียวไปเนาะก็นี่คือ 80,000 ตัวนะ FC ทุกท่านนะครับ ให้ เพื่อนๆดูว่าเห็นตัวชัดไหม เห็นไหมเดี๋ยวดูก่อนเนาะ ท่านี้ท่านี้ ก็อาจจะไม่ชัดนักนะครับ นี่คือกุ้งขาวนะครับ ลูกแม่นอกนะครับ ปกติเนี่ยขายที่ฟาร์มแกขายอยู่ที่8 ตังค์เนาะแต่ว่าผมไปเอาเองเนี่ย แกให้ผมแค่ราคาแค่5 ตังค์นะครับทั้งหมดเนี่ย 80,000 ตัวก็ 4,000 บาทนะครับนี่ที่รถนี่เนาะก็ จะ เอา ใส่หลอดเขียวนี่ไปนะครับ FC เนาะ จะเอาใส่หลอดเขียวนี่ไป ก็จริงๆผมไปเอาแค่กุ้งรองน้ำนะ FC นะแต่ว่าลูกชายแก เอากุ้งมาเลยนะครับ ลูกชายแกเอากุ้งมาเลยก็เลยผมก็เลยเอามาเนาะก็คือแกรับผิดชอบให้นะครับ ท่านี้เนาะท่านี้น่าจะชัดนี่ ตรงนี้เนาะนี่ เนี่ยตัวมันนะครับตัวเขาเนาะ นี่ประมาณนี้เนาะตัวประมาณเซนหนึ่งนะครับความยาวประมาณเซนหนึ่งนะครับตัวนี้ เบอร์3นะครับแต่เบอร์4จะยาวกว่านี้อีกเนาะนะครับก็ คือแกรับผิดชอบให้ก็โอเคนะครับคือความหมายคืออะไรคือมันจะไม่ติดนะ FC ท่านนะครับคือ ด้วยบ่อผมเนี่ยเพิ่งทำน้ำไปใหม่เนาะเนี่ยทำน้ำใหม่เนาะเสียงเครื่องออกอยู่ นะเสียงเครื่องคูต้าผมออกอยู่ไอ เครื่อง Honda ออกอยู่เนาะ มันโอกาสเสี่ยงมันเยอะนะครับเพราะว่า มันทำน้ำยังไม่ได้ที่ดีเนาะ FC ท่านเพราะว่ากุ้งมันแกเอาให้มาเลยเพราะว่าเราจริงๆเนี่ยต้องเอาลองน้ำดูก่อนนะครับ อ่ะกุ้งจริงๆเราต้องเอาลองน้ำดูก่อนเนาะ อ่ะ ครับผม FC ทุกท่านนะครับจริงๆเราต้องเอาลองน้ำดูก่อนนะครับก่อนที่จะไปเอาลูกกุ้งนะครับแต่ว่า ผมก็จะลองน้ำด้วยแล้วก็ปล่อยใส่กกไปด้วยนะครับลองน้ำข้างนอกด้วยเนาะนะครับเดี๋ยวผมจะเอาขวดขาวเนี่ยไปกรอกน้ำข้างนอกนะ FC ทุกท่านนะครับ กรอกน้ำข้างนอกแล้วก็ลองนะครับแต่ น้ำอยู่ในกกเนี่ยโอกาสรอดเนี่ยสูงนะครับเพราะว่ามันมีน้ำเค็มเนาะ น้ำเค็มมันล้อมอยู่ในผ้ามันจำกัดนะครับจำกัดพื้นที่แต่ว่า ไอ้ที่จะไม่ติดเพราะอะไรข้างนอกนะครับข้างนอกน้ำมันยังไม่ได้ที่ดีเนาะนะครับ หรือ เรายังปรุงน้ำไม่ได้ที่ดีนะครับยังใส่ พวกปูนน้อยเนาะน้ำมันยังไม่มีอังคลายหรือนะครับ เหล่าแพลงก์ตอนนี่หรือว่าลูกไรอะไรยังไม่เกิดเนาะมันก็ทำให้เกิดความเสียหายได้แต่ว่า แกให้มาก็โอเคนะครับแกรับผิดชอบนะครับทุกท่านเนาะแกรับผิดชอบถ้ามีปัญหาแก ให้ไปเอามาปล่อยฟรีนะครับเนี่ย คือมันสื่อสารแกสื่อสารกับทางฟาร์มนะแกสื่อสารกับลูกชายแก ก็ประมาณนี้ แกบอกว่าช่างหมึกจะเอายังไงบอกเอามาเลยนะครับผมบอกเอามาเลยนะทุกทีผมจะไม่ลองน้ำนะ FC ท่านนะครับทุกทีผมจะไม่เอาลองน้ำไอ้ ปล่อยกุ้งนี่เพราะว่าผมปล่อยน้อยเนาะปล่อยน้อยคือ แต่คราวเนี้ยมันปล่อยกุ้งขาวอย่างเดียวนะครับคือถ้าไปติดเนี่ยเสียเวลาไป1 เดือนนะครับ1 เดือนคืออะไรก็คือ3 เดือนนะครับอ่ะเนี่ยคือ เหตุผลทำไมผมถึงมีความเสี่ยงเนาะแต่ว่าก็เอาได้นะครับทุกท่านนะครับเพราะว่า คือการ คือเหมือนกับการช่วยเหลือกันเนาะนะครับก็แค่ 4,000 บาทก็มันเยอะอะไรแต่ว่าถ้าไม่ติดเนี่ยแกรับผิดชอบเนี่ยตรงเนี้ยนะครับคือแกบอกแล้วว่าลองน้ำดูว่ามันตายไหมนะครับแล้วก็โทรไปบอกแกนะครับก็คือสื่อสารกันประมาณนี้เนาะเดี๋ยวไปดูตอนปล่อยกันเลย FC ท่านเนาะนะครับ เนี่ยผมยังเอากุ้งลงจากรถไม่หมดเหลืออยู่สัก10 กว่าถุง อ่ะนะครับก็จะเอาใส่ซาเล้งเนี่ยไปเนาะเพราะว่าทางในบ่อมันเละเทะนะครับมันไปไม่ได้เนาะรถยนต์ไปไม่ได้เนาะนะครับก็เดี๋ยวไปดูตอนปล่อยกันเลยเนาะนะครับ มา FC ก็จะปล่อยเลยนะครับ มาถึงที่แล้วกุ้งอยู่ในถังนี่เนาะนะครับ ก็ ตัดเลยนะครับตัดทิ้งเลยนะครับ ทั้งหมด40 กว่าถุงนะครับ น้ำมีความเค็มนิดๆนะครับแต่เขาปรับจืดมาแล้วนะ ที่แคบก็ปรับเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับ จะ ปล่อยทั้งหมดนะเอาไว้ถุงหนึ่งไว้รองน้ำนะครับ คือกุ้งอยู่ในถังอันนี้นี่นะครับ กุ้งอยู่ในถังอันนี้ ก็เริ่มร้อนแล้วนะครับ ถังมาทางนี้ น้ำก็ออกสีขาวๆ น้ำโดนปูนโดนเกลือ เป็นสีขาวๆ ถ้านิดหน่อยก็ขยับที่ออกนิดนึงนะครับ มาจะขยับที่ออกเนาะนะครับ ขยับที่ออกให้มัน ให้กระจายกันอยู่ เกือบจะชาๆนะเกือบลิ้นจะชาๆนะครับ เหลือถุงนี้ ถุงเนี้ยผมจะเอาไปรองน้ำนะครับ รองน้ำแล้วก็ ที่เหลือก็เอาตัวมาปล่อย แต่จะลองน้ำสัก50-60 ตัวเนาะนะครับ อ่ะก็มีน้ำที่ผมกรอกมาขวดนี้นะสองขวดนี้นะครับอยู่ในโกกน้ำเค็มอันนี้นะครับเนี่ยที่ผมอนุบาลอยู่นี่เนาะ เนี่ยที่มีเครื่องออกอยู่เนี่ย นะครับ แต่อันนี้อยู่ข้างนอกนะข้างนอก แล้วก็จะลองน้ำด้วยกุ้งถุงนี้ FC เนี่ยเนาะเนี่ยจะลองน้ำด้วยกุ้งถุงนี้นะครับ อ่ะผมจะเอากุ้งถุงน้ำถุงเนี้ยไปลองน้ำนะครับ นี่แหละ จะไปลองน้ำกุ้งนะครับ ก็ ดูด้านนี้เนาะเห็นง่ายๆนะครับ อันนี้กุ้งเนาะเหลือไว้ถุงนึงไว้รองน้ำอันนี้น้ำในกกที่ ผมทำผ้าใบอนุบาลเอาไว้นี่นะครับ อันนี้ คูนี้น้ำข้างนอกนะครับเนาะ จะไปลองน้ำดูนะครับว่าผ่านไหมนะครับ คือถ้าไม่ผ่านเนี่ยเจ้าของกุ้งเขารับผิดชอบนะครับ เพราะว่าผมไปเอากุ้งรองน้ำเลย แต่ว่าเขาสื่อสารกับลูกชายแกผิดเนาะแกก็เลยเอากุ้งมาให้ผมปล่อยเลยก็เลยเอามาเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ